เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กันใน map Kaiju Universe นะครับ แล้วคลิปนี้นะครับผมจะไม่ได้มาเล่นตัวละครนู้นตัวละครนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่เนื่องจากช่วงนี้มีผู้เล่นใหม่นั้นมาเล่น Kaiju Universe ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วคำถามที่ผู้เล่นใหม่มักจะมีเข้ามาในหัวเลยนั่นก็คือไคจูตัวไหนดี เล่นยังไง เก็บเวลยังไง เก็บเงินยังไงให้ไหว มาเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำการไกด์บอกนะครับว่าใน map Kaiju Universe นั้นมีอะไรบ้างต้องเล่นยังไงนะครับเอาละครับมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่หนึ่งนะครับส่วนที่หนึ่งของไคอ่าใน map Kaiju Universe นะครับก็หน้าเมนูครับการเล่นก็คือกดเข้าไปเล่นใน map เลยนะครับซึ่งอันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่เลยนะครับว่ามีไว้ทำอะไรเรามาต่อกันที่หน้าไคจูนะครับกดเข้าไปอ่ะ สำหรับใน map Kaiju Universe นั้นมีไคจูให้เล่นคือค่อนข้างเยอะแบบเยอะมากครับร่วมๆเกือบร้อยตัวนะครับปัจจุบัน map Kaiju Universe นั้นมีไคจูอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ตัวนะครับซึ่งแน่นอนครับจำนวน เจ็ดสิบสาม ตัวไม่ใช่น้อยๆเลยครับคือไม่เยอะมากครับเกือบร้อยตัวที่คนมักจะคิดกันเลยนะครับแบบมาเล่นใหม่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นใหม่นะครับมักจะแบบคิดกันเยอะมากนะครับว่าจะเอาไคจูตัวไหนดีนะครับก็ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการบอกนะครับบอกเอ่อเส้นทางในการปลดล็อกตัวละครต่างๆนะว่าเออเล่นตัวไหนไปทางไหนเล่นตัวไหนปลดล็อกอะไรได้นะครับมาเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับสำหรับเจ้าตัวแรกนะครับโกจิระคุง โกจิระคุงนะครับก็คือแบบ เอ่อถ้าท่านผู้ชมมาถึงไม่อยากจะอะไรมากมายนะครับไม่ซีเรียสเรื่องตัวละครนะครับผมแนะนำให้เล่นเจ้าโกจิระยาวๆจนถึงเลเวลร้อยนะครับซึ่งตัวมันช่วงต้นๆจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับแต่ช่วงเลเวลห้าสิบขึ้นไปตัวมันจะเริ่มใช้ได้เลยทีเดียวเชียวแล้วถ้าท่านผู้ชมสงสัยนะครับเอ้ยพี่ถ้าเล่นเจ้าโกจิระจนถึงเลเวลร้อยนะครับมันจะได้อะไรตัวละครแรกเลยนะครับที่เราจะสามารถปลดปลดล็อกได้หลังจากเจ้าโกจิระเลเวลร้อยนะครับนั่นก็คือเจ้า Godzilla Minus One นะครับตัวละครที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวละครนี้นะครับใช้เงื่อนไขเพียงแค่เจ้าโกจิระคุงเลเวลร้อยนะครับแล้วก็ใช้เงินอีก สองแสนสี่หมื่น G Cell นะครับซึ่งเราเล่นโกจิระจนถึงเลเวลร้อยผมว่ายังไงก็ถึงอยู่แล้วนะครับ สองแสนสี่หมื่น G Cell แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมแบบเออพี่ครับผมไม่ได้อยากได้ Minus One นะครับคือตัวมันแบบไม่เท่สำหรับผมหรือว่าตัวมันเล่นยากนะครับที่เห็นคนอื่นเล่นมามาเล่นยากเหลือเกินท่านผู้ชมนะครับก็ทำการฟาร์มเจ้าโกจิระคุงให้ถึงเลเวลห้าสิบนะครับและหลังจากนั้นก็ไปซื้อเจ้า Godzilla Millennium นะครับก็ตัวนี้เลยครับนี่นี่ Godzilla Millennium นะครับเอา Millennium มาเล่นให้ถึงเลเวลสามสิบนะประมาณสามสิบมั้งผมจำไม่ได้แล้วแล้วหลังจากเจ้า Millennium เลเวลสามสิบนะครับท่านผู้ชมก็จะต้องใช้เงินอีก เจ็ดหมื่นห้าพัน G Cell นะครับในการปลดล็อกเจ้าคิริว Type สามนะครับต่อสำหรับเจ้าคิริว Type สามนะครับปัจจุบันก็เล่นเอ่อเล่นยากเออเล่นยากนิดนึงนะครับก็การเล่นเจ้าโกจิระคุงนะครับก็จะสามารถปลดล็อกตัวละครได้สองตัวนี้เลยนะครับก็คือ Minus One กับเจ้าคิริว Type Three นะครับตัวละครถัดมานะครับคือโชวะไกแกนนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครประเภทบินซึ่งก็ถ้าท่านผู้ชมถามว่าเล่นตัวนี้ไปแล้วจะปลดล็อกอะไรได้ล่ะครับพี่ตัวนี้ก็ปลดล็อกได้เหมือนกันนะครับเล่นให้ถึงเลเวลสามสิบนะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถปลดล็อกเจ้าโรดไบโอเลนเต้นะครับเจ้าโรดไบโอเลนเต้นั้นใช้โชวะไกแกนเลเวลสามสิบนะครับแล้วก็ใช้เงินอีก สองหมื่ ห้าพันห้าร้อย G Cell นะครับสำหรับเจ้าโรสไบโอเรนเต้นี่เก่งไหมก็พอตัวนะครับพอตัวแต่ก็แอบเล่นยากนิดๆหน่อยๆนะครับ เจ้าคามาตะคุงนะครับเห็นหน้าตาก็รู้แล้วนะครับว่าตัวนี้จะไปปลดล็อกอะไรในอนาคตนะครับ ก็สำหรับการเล่นเจ้าคามาตะคุงนะครับ เล่นให้ถึงเลเวลสามสิบนะครับ แล้วก็ไปเก็บเงินซื้อชินากาวะคุงมาเล่นนะครับ ให้ถึงเลเวลสามสิบอีก สองตัวนี้ถึงเลเวลสามสิบเมื่อไหร่นะครับ ท่านผู้ชมก็จะสามารถปลดล็อกเจ้าชินกอซิล่านะครับ ก็การปลดล็อกเจ้าชินกอซิล่านะครับ ก็จะเป็นวิธีที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือคามาตะคุงสามสิบ ชินากาวะคุงสามสิบนะครับ แล้วใช้เงินอีก สองหมื่นห้าพัน G Cell นะครับ แล้วถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้อยากได้ไอ้ตัวพวกนี้เลยพี่ ผมอยากได้ตัวอื่นที่แบบว่าไม่ใช่ไอ้ตัวพวกนี้ ผมจะไปเอาตัวไหนดีครับพี่ ก็สำหรับสายปลดล็อกอีกหนึ่งสายนะครับ ที่ผมแนะนำท่านผู้ชมเลยนะ ก็จะเป็นสายนี้นะ สายนี้ก็ปลดล็อกได้ อ่าง่ายนะ ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ก็คือสาย Godzilla ของฮอลลีวูดนะครับ หรือว่า Godzilla Legendary นะครับ ก็สำหรับการปลดล็อกเจ้าไคจูของ Legendary นะครับ ก็ให้เล่นเจ้าโกจิระเก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับ เก็บเงินจนถึง สองหมื่น นะครับ สองหมื่น G Cell นะครับ ท่านผู้ชมก็ทำงานเอาเงิน สองหมื่น G Cell นั้นมาซื้อเจ้า Godzilla สองพันสิบสี่ นะครับ ตัวละครนี้ก็อยู่ใน tier B นะครับ ที่ผมเคยจัด list ไปก็เล่นไปเรื่อยๆครับ จนเลเวลสามสิบ นะครับ จากที่เล่นไปเรื่อยๆ จนแบบเพลินๆนะครับ ก็มาปลดล็อกเจ้า Godzilla สองพันสิบเก้า ต่อนะครับ สำหรับการปลดล็อกเจ้า Godzilla สองพันสิบเก้า ก็คือ Godzilla สองพันสิบสี่ เลเวลยี่สิบ นะครับ แล้วก็เงิน สามหมื่นห้าพัน G Cell นะครับ แล้วเจ้า Godzilla สองพันสิบเก้า นี่เป็นตัวอะไรที่เล่นง่ายมากนะครับ คือแบบผมชอบ เออสำหรับผมผมเล่นจนเลเวลร้อยนะครับ มันเป็นตัวที่เล่นง่ายมากสำหรับผม สำหรับการเล่นเจ้า Godzilla สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ถ้าเล่นไปเรื่อยๆจนเลเวลร้อยนะครับ ท่านผู้ชมจะสามารถปลดล็อกตัวละครได้สองตัวนะครับ ตัวแรกก็คือเจ้า Monster Zero นะครับ ตัวนี้ใช้ Godzilla สองพันสิบเก้า เลเวลร้อย แล้วก็ใช้เงินอีก ห้าแสน G Cell นะครับ ซึ่งเจ้า Monster Zero นั้นเป็นตัวบิน tier S นะครับ แล้วก็เล่นคือเล่นยาก เล่นยากพอตัวนะครับ แต่ถ้าเล่นเป็นนี่ไม่ต้องห่วงครับ โหด โหดแน่นอนตัวถัดมานะครับที่ต้องใช้ Godzilla สองพันสิบเก้า ในการปลดล็อกเหมือนกันนั่นก็คือเจ้า Godzilla สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับเจ้า Godzilla สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ต้องใช้ Godzilla สองพันสิบสี่ Level สามสิบ แล้วก็ Godzilla สองพันสิบเก้า Level สามสิบ นะครับแล้วก็เงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน G Cell นะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมนั้นได้เจ้า Godzilla สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับท่านผู้ชมจะสามารถปลดล็อกเจ้าคองได้อัตโนมัติเลยนะครับคือท่านผู้ชมแค่ซื้อ Godzilla สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วมีเงินอีก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน G Cell ก็ซื้อคองได้เลยครับเป็นอะไรที่แบบดีมากครับ เหมือนซื้อหนึ่งตัวแล้วก็ปลดล็อกอีกหนึ่งตัวทันทีเลยนะครับ แต่สายการปลดล็อกของ Legendary ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมเล่น Godzilla สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงเลเวลห้าสิบ และเล่นคองถึงอ่าเลเวลห้าสิบ เหมือนกัน ก็จะสามารถปลดล็อกเจ้าเมกา Godzilla ได้อีกนะครับ แต่มีไคจูหนึ่งตัวนะครับที่ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมปลดล็อกเลยนะครับ คือแบบเป็นไคจูตัวหนึ่งที่ปลดล็อกแล้วคุ้มค่าแบบคุ้มค่ามากครับ มีแค่ตัวนี้ก็คือแบบเล่นได้ชิลๆเลยนะครับ ตัวบนดินนี่ใครก็ได้ครับ มันสู้ได้แทบจะทุกตัวนะครับ ตัวนั้นก็คือเจ้า Godzilla Ultima นะครับสำหรับการปลดล็อกเจ้า Ultima นั้นเป็นอะไรที่แบบง่ายแบบง่ายมากเลยนะสำหรับผม แต่ ตัวละครที่ต้องเอามามาเล่นเพื่อปลดล็อกมานั้นคือมันเล่นยากไปนิดนึง ตัวละครนั้นก็คือนะครับเจ้าเจ็ตจากัวเบต้านะครับ ก็สำหรับเจ้าเจ็ตจากัวเบต้านะครับใช้เงินในการซื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย G Cell นะครับท่านผู้ชมคนไหนที่แบบว่าซื้อมาแล้วนะครับ ก็กัดฟันนะครับ กัดฟันทนเล่นมันไปจนถึงเลเวล เจ็ดสิบห้า นะครับ และหลังจากนั้นท่านผู้ชมก็จะสามารถปลดล็อกเจ้าอัลติมามาเล่นได้นะครับเอาละเรื่องการปลดล็อกตัวละครก็ถือว่าจบไปนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่ท่านผู้ชมมักจะสงสัยกันนั่นก็คือฟาร์มเวลฟาร์มเงินยังไงให้ไหว การฟาร์มเงินนะครับท่านผู้ชมจะต้องไปเล่นตัวละครที่ท่านผู้ชมนั้นเอาไป พี วี พี แล้วมีเปอร์เซ็นต์ชนะเยอะนะครับ ก็คือตัวละครนั้นต้องแบบเลเวลเยอะนะครับ แล้วท่านผู้ชมรู้สึกว่าเล่นเป็นแล้วมันก็เข้ามือมากๆนะครับ อย่างเช่นท่านผู้ชมมีเจ้าโกจิระเลเวลร้อยนะครับก็เอาไปเล่นเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะเป็นตัวอะไรแบบตัวมันจะงองแงงสักแค่ไหนครับ พยายามยังไงก็ได้นะครับ พี วี พี ให้ชนะบ่อยๆนะครับ แล้วอีกช่องทางในการได้เงินนะครับ นั่นก็คือภารกิจนะครับ ภารกิจแต่ละภารกิจนั้นให้เงินให้เงินดีนะครับ ก็เนี่ยอย่างเช่นภารกิจนี้ได้ สองพันห้าร้อย G Cell อันนี้ได้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ G Cell อันนี้ได้ตั้ง หนึ่งหมื่น G Cell นะครับ ภารกิจประจำวันทำทุกวันนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เพราะว่ามันให้เงินโอเคมาก สำหรับการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็มีวิธีที่คล้ายๆกับการเก็บเงินนะครับ แต่การฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นั้นจะแตกต่างออกไปตรงที่ว่าเราต้องเอาไคจูตัวที่อยากเก็บเวลนะครับ ไป พี วี พี ไม่ต้องสนใจว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ ให้เน้นโฟกัสตีคนเป็นหลักนะครับ ตีตึกเราอาจจะไม่ตายนะครับ หรือว่าอะไรนะครับ แต่มันได้ อี เอ็กซ์ พี ช้า เออ มันช้า ไหนจะต้องไปแย่งตึกกับคนนู้นคนนี้อีกนะครับ ผมแนะนำเลยใครอยากเก็บเวลนะครับ ไล่ตีคนไปเลยครับ ให้คิดแค่ว่าถ้าเราตายเราก็เกิดใหม่ แล้วก็ไปไล่ตีใหม่ครับ แล้วการทำ quest ให้ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ท่านผู้ชมจะต้องเอาตัวละครที่ต้องการเก็บเวลนะครับ มาเคลียร์ quest นะครับ เพราะการทำ quest ใน map Kaiju Universe นะครับ เอาตัวไหนทำ quest ตัวนั้นได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เราจะใช้ตัวอื่นมาทำและเอาเอาตัวที่ต้องการเก็บเวลมารับไม่ได้นะครับ เราต้องใช้ตัวที่ต้องการที่จะทำแล้วการส่ง quest นะครับ ต้องค่อยๆส่งทีละ quest นะครับ ส่งทีละ quest ก็คือส่ง quest เสร็จก็เข้าไปเล่นก่อน พอตัวเราตายก็ออกมา แล้วก็ส่ง quest ใหม่ ทำวน loop นะครับ แล้วหัวข้อถัดมาที่ผมจะพูดนะครับ นั่นก็คือการอัพ stack ไคจูนะครับ ซึ่งผู้เล่นใหม่มักจะไม่รู้นะครับว่า map Kaiju Universe นั้นมี stack ให้อัพนะครับ ทุกๆห้าเลเวลที่เราเก็บได้เราจะได้หนึ่ง stack นะครับสำหรับการอัพ stack นะครับ นี่เลยครับเราจะมาดูตรงนี้เห็นไหมครับสถิติแล้วก็คะแนน skill อันนี้คือ stack ในการอัพนะครับ stack ได้รับสูงสุดนะครับ ตันสุดอยู่ที่เลเวลร้อยนะครับ เราก็จะได้มาทั้งหมด ยี่สิบ stack นะครับ แล้วหลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ต้องมาเฉลี่ยนะครับ มาเฉลี่ยอัพเอานะครับ อันแรกก็จะเป็นพลังชีวิตก็คืออัพยิ่งอัพมากเลือดก็จะยิ่งเยอะนะครับ แต่มันก็จะเยอะในปริมาณที่ไคจูตัวนั้นๆสามารถมีได้นะครับ แล้วอันที่สองนะครับก็คือ regen นะครับ ก็ตามชื่อเลยครับ คือ regen มันจะทำให้เอ่อเลือดรีไวขึ้น แล้วก็ชาร์จหรือว่า อ่าหลอดที่เราเอาไว้ใช้ skill ในเกมนะครับ มันก็จะรีไวขึ้นเหมือนกัน แล้วอันถัดมาก็คือความเร็วนะครับ ความเร็วก็จะมีความเร็วในการเดิน การวิ่ง การว่ายน้ำนะครับ ยิ่งอัพก็จะยิ่งเร็วนะครับ แล้วหลอดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นหลอดที่สำคัญมากๆนะครับ ไม่ว่าไคจูตัวไหนก็ต้องอัพนะครับ นั่นก็คือหลอด damage นะครับนะครับ ยิ่งอัพยิ่งแรงครับ ยิ่งเรามี damage มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งปิด kill ฝั่งตรงข้ามได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับ map Kaiju Universe ก็เรื่องการเล่นทีมหรือว่าอะไรท่านผู้ชมจะต้องดูนะครับ ต้องดูนะครับว่าตัวที่เราเล่นนั้นทีมได้หรือเปล่า ตัวไหนทีมได้บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่ามาเล่นกับเพื่อนแล้วเราก็ไม่ใส่ใจอะไรทั้งนั้นครับ อยากทีมคือทีมอย่างเดียวอันนั้นไม่ได้นะครับ มันผิดกฎนะครับ ผิดกฎในเกมนะ แล้วสำหรับส่วนต่อไปที่ผมจะพามาดูนะครับ นั่นก็คือการตั้งค่านะครับสำหรับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ก็เป็นจำพวกกราฟงกราฟิกนะครับ ก็จะเป็นเงาเอยอะไรเอยนะครับ มันก็จะอยู่ในช่วงนี้เออเอยอยู่ในนี้หมดนะ ส่วนจะมีหนึ่งอย่างนะครับที่ผู้เล่น Kaiju Universe มักจะเจอเหมือนเหมือนกันนั่นก็คืออ่าไคจูบางประเภทนะครับ เวลาเราใช้ skill หรือว่าอะไรเงี้ยกล้องมันชอบซูมใช่ไหมครับ เหมือนเจ้าพวกคิริวหรือว่าอะไรเงี้ยเวลาเราใช้ skill เอยอะไรเอยเงี้ยกล้องมันชอบซูมแบบซูมเข้าไปใกล้ๆมันทำให้เราแบบเวลายิงลำแสงอ่า Absolute Zero มันยิงยากนะครับ ผมก็จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมนั้นลดอันนี้ให้เป็นศูนย์นะครับอ่า Dynamic เนี่ย Dynamic พี โอ วี เนี่ยเออลดให้มันเป็นศูนย์นะครับ ทีนี้กล้องมันก็จะไม่ซูมนะครับ ก็จะทำให้ผู้ชมนั้นเล่นง่ายขึ้นนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นร้านค้านะครับสำหรับร้านค้าในไคจูก็จะมีเอ่อ part นะครับเอ่อเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ใครอยากรู้ว่ามี part อะไรบ้างก็ไปดูได้นะครับสำหรับคลิปที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์ทั้งหลาย ก็จะมีคูณ G-Cell สำหรับใครแบบร้อนนะครับ ร้อนเงินอยากได้เงินเหลือเกินนะ อยากได้ G-Cell เหลือเกินก็นี่เลยครับ คูณสองนะครับ มันจะคูณทั้งหมด สอง วันนะ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเอ่อ Boost อี เอ็กซ์ พี หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้ก็จะคูณ สอง วันเหมือนกัน สองร้อย Robux นะครับ แล้วอันด้านล่างก็จะเป็นเอ่อบรรดาเงิน G-Cell ทั้งหลาย อันนี้ก็ซื้อแล้วได้เลยนะครับ ถามผมว่าคุ้มไหมไอ้พวกนี้ก็พวกเงิน G-Cell ผมว่าไม่คุ้ม อย่าไปซื้อมาเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปข้อมูล Kaiju Universe ที่ผมรวบรวมมาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะพูดสะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับ พอดีไม่ได้เขียนสคริปต์นะครับ คิดอะไรได้ก็พูดออกมาเลยนะครับ แบบพูดสดๆ ไม่มีสคริปต์เลยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ